รับคดีนะฮะเมื่อมีมติสามต่อสองในในคำร้องแรกเนี่ย
ค่ะ
มันมันก็เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาแต่ว่าไอ้การติดตามของผมเนี่ยเวลาผมอ่านกฎหมายเนี่ยผมก็บอกว่าเอ๊ะมันอยู่ในขั้นตอนไหน
อืม
นะฮะขั้นตอนไหนหรือการแก้ไขกฎหมายขั้นตอนไหนในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
จะอยู่วาระหนึ่งเหรอก็ไม่ใช่ นะวาระสองท่านแปรยติก็ไม่รับเดี๋ยววาระสามอีกท่านก็บอกว่า <laughs> ยังยังมีค้างอยู่สองเก้าหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นการร้องก่อนเข้าสู่ที่ประชุมเนี่ยมันผิดอย่างไง
มีปัญหาอีก ค่ะ ค่ะ
ศาลจะวินิจฉัยอย่างไงอันนี้น่าติดตามและคนร้องเนี่ยนะจะน่าชื่นหน้าแตกหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูนะครับ
อืม ค่ะเพราะต้องมาดูตอนรวมรวมคดีเนี่ยนะคะ คุณเรืองไกรคะ ทีนี้พอปรากฏหน้าค่าตาแล้วค่ะว่าตอนแรกนี่เราก็เห็นว่ามีคำร้องเดียวของคุณสมชายแสวงการ
ครับ
ต่อต่อมาก็เพิ่มมาทีละคำร้อง ทีนี้กลายเป็นไปซ้ำกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กลุ่มของคนร้องมาตรา หกสิบแปด เนี่ยไปเหมือนกลุ่มเดียวกันเดี้ยเลย
ก็เพิ่มน้ำหนักไม่มีอะไรฮะแยกกันร้อง
ค่ะ
<laughs> รวมกันตี
ค่ะเรา
นะครับก็ก็ format คงไม่ต่างกันแต่ว่าหลักการที่ใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นคือถ้ามองว่าพวกนี้เป็นนักเอ่ออะไรนักการเมือง อยู่ในสภามานานเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะผมถือว่าเป็นเป็นความรู้ที่ต่ำกว่า basic หน่อย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไปมองว่าสิทธิ์ในการร้องเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากการเข้าชื่อเสนอกฎหมายมันมันเป็นไปได้ยังไง
ค่ะ
อืม
ไปอ่านดูสารบบนะฮะรูปเล่มที่เขาเป็นเอกสารประกอบการประชุมเนี่ยนะฮะเขาก็เขียนว่าเสนอ
ค่ะ
ร่างญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่พศ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีหลักการเหตุผลแล้วก็บอกว่ามาตราหกสิบแปดแก้ไขอย่างนี้เสนออย่างนี้ซึ่งซึ่งคนเสนอไม่ได้ยังไม่ได้เป็นมติเลย
ค่ะ
นะครับจะไปบอกว่าไอ้การกระทำอย่างนี้นะนะฮะเป็นการล้มล้างการปกครองเป็นการตัดสิทธิพี่น้องประชาชน
ค่ะ
มันก็เกินเหตุไป
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไอ้คนที่จะลงมตินี้ไม่เกี่ยวยังยังไม่ได้ทำใด
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าจะผิดคนลงมติในวาระหนึ่งน่าจะผิดมากกว่า
ค่ะ
นะฮะหรือคนเข้าชื่อให้เอาญัตตินี้เข้าประชุมเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเห็นมากกว่า
น่าจะผิดมากกว่าไหม
ค่ะ
อันนี้ก็ถามพี่น้องในในสามัญสำนึกทั่วทั่วไปนะครับพิจารณาว่าขั้นตอนกฎหมายเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยนะครับก่อนที่จะเป็นหนึ่งเนี่ยมันผิดได้ยังไงถ้าจะผิดต้องผิดที่หนึ่งสองหรือสามเท่านั้น
ค่ะ ค่ะทีนี้มาต่อเนื่องประเด็นที่เราเปิดประเด็นกันหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณเรืองไกรประเด็นของนายชัชชลวรในการทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหลังจากที่ลาออกจากประธานศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้มีความมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไหมคะในประเด็นดังกล่าวที่คุณเรืองไกรไปร้องไว้
นะครับ ครับ ก็ก็ก็แปลกนะฮะผมผมเห็นคำสั่งที่ที่เอ่อศาลรัฐธรรมนูญแจ้งมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีชื่อคุณชัดอยู่ด้วยนะที่แจ้งคำสั่งผม
เออ
ที่เป็น
เนี่ยแปดต่อศูนย์
ล่ะ
ตุลาการน่ะเหรอคะ
เนี่ยนะฮะที่เป็นมาในขาดคุณชัดชลบรในประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่
ค่ะ ค่ะ
น้องปอยถามมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่า วันนี้ทราบว่าทางประธานวุฒิเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ให้เลขาธิการวุฒิสภาตอบหนังสือไปถึง ดี เอส ไอ แล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งท่านก็ไม่ได้ตอบแบบฟันธงไปหรอกว่าที่อธิบดีธาริศถามไปเนี่ยนะครับว่าโปรดเกล้าไม่โปรดเกล้าอะไรเนี่ยว่ามีความชัดเจนแค่ไหนเพราะบอกว่าไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของประธานวุฒิสภาประธานวุฒิสภามีเฉพาะอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในเรื่องของการรับสนองพระบรมราชโองการเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการตีความว่าการเลือกของคุณชัชชลวรเนี่ยถูกหรือผิดตามรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับแต่นะครับ
ค่ะ
ได้มีการส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องไป นะครับโดยเฉพาะนะครับลำดับขั้นตอนเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันประชุมวันที่ สิบสิงหาห้าสี่นะฮะบันทึกประชุมก็สั้นๆนะฮะแล้วก็มีท่านชัดชลบรทำหน้าที่เป็นประธาน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็บอกว่าขอสลับตำแหน่ง เขียนว่าวันนี้นายชัดชลบรประธานศาลรัฐธรรมนูญแถลงขอสลับตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วก็เซ็นชื่อนะครับแล้วก็ ที่ประชุมเจ็ดคนมีมติเห็นชอบนะครับก็ก็บันทึกขึ้นมา
ค่ะ
แต่มันเรื่องมีเรื่องแปลกนะพี่น้องมันมันเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ทราบนะเห็นเห็นสำเนาเอกสารมาแล้วซึ่งก็คงจะเป็นเอ่อเรื่องที่แก้ไขยากแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ประชุมเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้อัน
อืม
นะครับศาลรัฐธรรมนูญวันที่สิบสิงหานะครับศาลประชุมเวลาเก้าโมงชัดชลวรประธานศาลรัฐธรรมนูญนะแถลงขอสลับตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญ นะโดยยังคงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอันนี้คำว่าแถลงขอสลับตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญหมายความว่าตัวเองเป็นประธานอยู่จะขอสลับกับคนอื่นที่จะเลือกขึ้นมา
ตุลาการ ค่ะ
แล้วก็ขอให้ตัวเองเนี่ยยังเป็นตุลาการอยู่ อันนี้เนี่ยนี่นี่นี่คือบันทึกประชุมของศาลเลยนะ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือเซ็นชื่อรับรองกันไปเจ็ดท่าน
เสร็จแล้ว เซ็นชื่อบันทึกประชุมเลย
รับรองรับรองกันเอง
นะฮะ ครับผม
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ เมื่อแถลงอย่างนี้ที่ประชุมก็ต้องมีมตินะฮะที่ประชุม เสียงข้างมากตุลาการเจ็ดคนนะมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบให้ชัดชลวรให้นายชัดเนี่ยประธานศาลรัฐธรรมนูญ พ้นตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหมฮะมีมติขอให้พ้นนะ
ค่ะ
มีมติให้พ้น นะครับ โดย ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ไปเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับและให้นายชัดชลวรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหมพอยังคงก็ใส่ตำแหน่งเป็นตุลาการเลยนะอ่าเป็นนะทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถ้าพี่น้องติดตามข่าวเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะเห็นว่าการทำหน้าที่เนี่ย เวลาประชุมในการเลือกคุณวสันต์เนี่ย ก็ควรจะไม่ใช้คำว่าประธาน
ค่ะ
แต่ไป ไปควรใช้คำว่าตุลาการแต่บันทึกประชุมวันที่ยี่สิบสี่สิงหายังไปใส่หน้าที่ประธานอยู่เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งประธานอยู่เลยเห็นไหมวิธีทำเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันถ้าเอามาไล่ต่อจิ๊กซอว์กันมันต่อไม่ติด
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไอ้นี่หนีนักบัญชีไม่พ้น <laughs> นักบัญชีมัน
แถม
posting vouching เนี่ยนะ
แถมที่สำคัญรู้สึกว่ามี
อ๋อแต่อันนี้วันที่สิบวัน
อ่า
ลายเซ็นที่หาย
ที่สิบ
ตอนนี้
ไป
อันนี้ของวันที่สิบ
วันที่สิบ
อ่ามีลายเซ็นที่หาย
ตอนนี้ที่ประชุมเจ็ดคนเนี่ยนะก็ต้องเซ็นเจ็ดคนถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะและเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นการเลินเล่อหรือผิดพลาดหรือสะเพร่ายังไงนะ คนเซ็นควรมีเจ็ดคน
ค่ะ
นั่นเซ็นไปหก
ค่ะ
แล้วสำเนานี่ส่งไปวุฒิแล้วด้วยนะ
อ๋อขาดไปหนึ่ง
น่ะขาดนายนุรักษ์มาประณีตค่ะ
ครับมี อ่ามีคุณจรัญเซ็นนะฮะจรูนเซ็นเฉลิมพลเซ็นนะฮะบุญส่งเซ็นวสันต์เซ็นสุพจน์เซ็น
จรูญ อืม
แต่ นุรักษ์มาประณีตไม่ได้เซ็นฮะ
ค่ะ
อันนี้กล้องจับชัดๆเนี่ยไม่ได้เซ็นครับ แต่ว่าข้างบนบอกว่าเจ็ดคนลงมติ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาอีก
ค่ะ
นะครับและเอกสารเนี่ยส่งออกจากศาลรัฐธรรมนูญไปยังวุฒิสภาแล้วและเชื่อว่าสำนักงานเลขาธิการก็น่าจะมีเอกสารชุดนี้อยู่
ค่ะ
แล้ววันนี้ ดี เอส ไอ ก็มีแล้ว
อืม
นี่นี่ครับ ชี้ให้เห็นง่ายๆนะครับว่าการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญเองกรณีคุณชัดเนี่ยมันมีอะไรไม่ไม่ชอบมาพากลนะครับแล้วก็ลองมาดูอย่างเมื่อกี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ของวันที่ยี่สิบสี่ นี่คือ
ถัดมาอีกสองอาทิตย์
อ่านี่นี่คือตอนที่เลือกคุณวสันต์เก้าคนเลือก
ค่ะ
นะฮะกล้องลองจับเนี่ยดูตำแหน่งคุณชัดเนี่ยฮะ
อืม ก็ยังเป็นประธานอยู่
เป็นประธานแต่เมื่อวันที่สิบเนี่ยบอกว่า
เป็นตุลาการแล้ว
ให้สลับตำแหน่ง
พ้นแล้วพ้นประธานแล้วเป็นตุลาการแล้วตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า ค่ะ อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
ทำหน้าที่ประธานที่ประชุม
อืมอันนั้นอันนั้นถูก
ค่ะ
นี่คือวิธีที่ถูกในระบบราชการนะฮะเอาอย่างเงี้ยผมพูดง่ายๆนะฮะพี่
ต้อง ค่ะ
ค่ะ
น้องเข้าใจเนี่ยผมตรวจราชการมาเยอะตรวจ อยู่จากสตงเนี่ยท่านตรวจศาลทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจตรวจมาตลอดนะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยผมว่า
ไม่รอด
ไม่ถูกต้องนะฮะเรียกมาเนี่ยชี้แจงกันนะครับหน้าซีดแน่เสียวแน่นอนแต่นี่ก็ก็ชี้แจงคร่าวๆให้พี่น้องฟังดังนั้นเนี่ยกรณีของคุณชัดชลบรที่น้องปอยถามเนี่ยนะฮะว่าความคืบหน้าเป็นยังไงตอนนี้
ค่ะ
อืม
มีความคืบหน้าในเรื่องนะฮะคุณชุติมาในเรื่องของเอกสารที่ประธานวุฒิเนี่ยส่งไป
ค่ะ อืม
มันทำให้ต่อจิ๊กซอว์ภาพลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับจิ๊กซอว์เนี่ยมันจะบ่งบอกสรุปง่ายๆศาลรัฐธรรมนูญโดยสำนักงาน ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะเลขาเนี่ยโต้ตอบกับวุฒิสภามาตลอดว่าคุณชัดเนี่ยพ้นจากประธานศาลรัฐธรรมนูญไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าขอให้นำความกราบบังคมทูลให้ประธานวุฒิสภาเนี่ยนำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าให้ชัดชลบรพ้นจากประธานตั้งแต่สิบสิงหา
ค่ะ
อืม
และเป็นตุลาการตั้งแต่สิบสิงหา
ค่ะ
ขอไปลักษณะนี้คือขอให้พ้นจากหมวกใบหนึ่งและก็มาสวมหมวกอีกใบหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่ต้นนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ยืนยันจากเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญเองไม่ได้เป็นมาตั้งแต่พฤษภาห้าหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยครับก็มีบันทึกภายใน
ค่ะ
ว่าประธานวุฒิสภา
ค่ะ
พลเอกธีรเดชมีเพียรเคยลงนามเห็นชอบว่าต้องเสนอ
ค่ะ
ร่างหนังสือกราบบังคมทูลแล้วก็ร่างพระบรมราชโองการ
อืม
โปรดเกล้าแต่งตั้งประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
นั้นชื่อที่เสนอขึ้นไปเนี่ยหมายความว่าในการขอ นะเพื่อทรง พระกรุณามีพระบรมราชโองการเนี่ยนะจะต้องขอโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณวสันต์
ค่ะ
ค่ะ
และก็โปรดเกล้าแต่งตั้งคุณชัด
อืม
นะคุณวสันต์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่มีพระบรมราชโองการแต่คุณชัดเนี่ยจะเป็นโดยขอย้อนหลังไปถึงวันที่สิบ
ประธานค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้นะครับ อธิบดี กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ดี เอสไอ
ค่ะ
คุณธาริศ
ค่ะ
นะฮะท่านธาริศเนี่ยทำหนังสือไปถึงประธานวุฒิสภาสรุปในหนังสือนั้นเนี่ยระบุชัดว่า ดี เอส ไอ เห็นแล้วว่ามิได้มีการโปรดเกล้าคุณชัดเป็นตุลาการ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหมฮะเมื่อมิได้มีการโปรดเกล้าก็เลยถามไปทางวุฒิว่าอันเนี้ยจะถือว่าเป็นการปฏิบัติ
ค่ะ
ค่ะ
หน้าที่ชอบหรือไม่ชอบวุฒิก็ตอบกลับมาว่าอันนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่มีมีหน้าที่ในการรับสนองแต่ว่าได้ส่งเอกสารชัดเจนว่านะฮะสำนักงานเลขาสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
มี หนังสือ แสดงหลักฐานว่าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่าคุณชัดต้องขอโปรดเกล้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ส่งหนังสือว่านะครับมีบันทึกหลักฐานอยู่ที่ ดี เอส ไอ แล้วว่า
ค่ะ
นะฮะ วุฒิสภามีบันทึกภายในว่าพลเอกธีรเดชมีเพียรได้ลงนามเห็นชอบว่าต้องขอทูลเกล้าแต่งตั้งชัดชลวรเป็นตุลาการ
ค่ะ เนี่ย
วันนี้
ในยุค
มีหนังสืออยู่
เมื่อ
คุณธีรเดชค่ะ
นี่
เมื่อออกไปแล้วเนี่ยนะฮะ ปัญหาก็คือว่ายี่สิบหกตุลาห้าสี่พระบรมราชโองการลงมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่มี
มีแต่ให้คุณชัดชลวรพ้นจากประธานพ้นจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับและวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์ เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญไอ้ที่ขอโปรดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าวันนี้คุณชัด ชลวรเนี่ย
ค่ะ
เมื่อไม่มีการโปรดเกล้าไปทำหน้าที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่
ได้อย่างไร อืม
หรือได้อย่างไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องรอพระราชโองการเนี่ยกำกับหรือเปล่าอันนี้ความชัดเจนก็อยู่ที่ท่านอุดมเคยให้ความ
อืม
ค่ะ
รู้เราแล้วนะครับว่าการเป็น
ใช่ค่ะ
ศาลการเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นตุลาการเนี่ยนะฮะยังไงต้องมี พระบรมราชโองการกำกับอยู่ด้วยทั้งสิ้น
ค่ะ
ค่ะ
ยกเว้น วันนี้นะถ้ายกเว้นโดยพฤตินัยเนี่ยนะยกเว้นตุลาการคนหนึ่งในศาลรัฐธรรมนูญคือคุณชาติชลวรเท่านั้น
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งไม่มีนะครับเมื่อ